กามโดยสัจจะ ก็คือความจริงอันที่จริงเกี่ยวกับเรื่องของกามนั้น ธรรมชาติได้สร้าง อวัยวะหรือได้สร้างส่วนประกอบของร่างกายเพื่อเป็นเครื่องมือในเรื่องของกาม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะส่งเสริมให้มนุษย์มัวเมาในเรื่องของกาม ธรรมชาติไม่ได้มีความปรารถนาอย่างนั้น ถ้าหากจะคิดไปให้ ลึกซึ้งท่านผู้รู้ท่านก็บอกว่า ธรรมชาติเพียงแต่ อาจจะมีความรู้สึกเพียงแต่ประสงค์ว่า ไม่อยากจะให้ สิ่งต่างๆที่เป็นสัตว์โลกไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ สูญพันธุ์เสีย ยังอยากจะให้บังเกิดสืบต่อกันไป เพื่อจะได้อยู่กันเป็นเครื่องประดับโลก แล้วก็ร่วมโลกกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มีความสุขความสงบความสบายอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ประสงค์ที่จะให้มีการสืบพันธุ์ก็เพื่อมิให้มนุษย์ ได้สูญพันธุ์ ซึ่งอันนี้ท่านบอกว่าเป็นความลับของธรรมชาติ แต่เป็นความลับที่มนุษย์ คิดไม่ถึงหรือค้นหาไม่พบ เพราะฉะนั้น จึงไม่เข้าใจว่า ธรรมชาติใช้กามเป็นเครื่องล่อเพื่อให้มนุษย์ทำการสืบพันธุ์ แต่มนุษย์กลับทำการสืบพันธุ์ หรือประกอบกิจแห่งกาม ตามสัญชาตญาณที่มีอยู่ในตน แล้วก็ทำการประกอบกิจแห่งกามนั้นอย่างมัวเมาไม่ได้คิดในเรื่องของการที่จะเจริญพันธุ์ต่อไป ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรก็คงจะได้มองเห็นจากทางสื่อสารมวลชนที่ได้อ่านบ้างได้ฟังบ้างใช่ไหมคะ เมื่อมีทารกเกิดขึ้นประกอบกามกิจกันและก็มีทารกเกิดขึ้น แต่หารับผิดชอบไม่ เอาไปทิ้งซะบ้าง ทำให้แท้งตายซะก่อนที่จะเกิดบ้าง หรือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำทารุณโหดร้ายต่างๆอย่างที่ไม่ได้มีความตั้งใจ ที่จะให้ทารกซึ่งน่าจะต้องเป็นทายาทต่อไปนั้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยความ เจริญงอกงามอย่างถูกต้อง มีสุขภาพ ที่งดงามที่สุขสบายทั้งทางกายและทางใจ นี่ก็แสดงแล้วว่าเมื่อมนุษย์หน้ามืดตามัวในเรื่องของกามตามสัญชาตญาณ จึงไม่ได้มีความรู้สึกของความเป็นพ่อหรือเป็นแม่ ที่จะประคับประคองเพื่อให้บังเกิดทายาทเพื่อที่จะได้สืบตระกูลหรือว่าสืบสายพันธุ์กันต่อไป แต่ธรรมชาติหวังว่าควรจะได้มีการสืบสายพันธุ์กันต่อไปจะได้ช่วยกันจรรโลงโลก แต่เผอิญมนุษย์ค้นหาความลับแห่งความจริงอันนี้ไม่พ้น ไม่สามารถที่จะพบได้ ท่านจึงบอกว่า กามนี้เป็นเครื่องชักนำอันที่จริงแล้วนะคะถ้าผู้ที่รู้จักใช้กามในทางที่ถูกต้อง คือใช้สติปัญญาประกอบด้วย ไม่ทำไปตามอำนาจของตัณหาความใคร่แต่อย่างเดียว กามนี้จะเป็นเครื่องชักนำให้ก้าวหน้าไม่มีที่สิ้นสุด ก็หมายความว่าพลังแห่งกามนั้นน่ะจะสามารถกระตุ้นให้มนุษย์ ใช้พลังที่เกิดจากกาม กระทำกิจการหรือประกอบการงานที่จะเกิดการก้าวหน้าอย่างไม่มีที่ที่สิ้นสุดได้ หรืออย่างที่เรียกว่าเป็นการชดเชย เป็นพลังที่จะให้ทำการงานได้ต่อไปฉะนั้น ก็จะพูดได้ว่าเมื่อมีเรื่องของกามเกิดขึ้นในความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลใด ก็จะเกิดการต่อสู้แข่งขันแย่งชิงเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ากาม แม้ว่าจะเป็นในระหว่างพี่กับน้อง ถ้าเผอิญความเจาะจงในวัตถุกามอันเดียวกัน ก็สามารถจะเข่นฆ่ากันให้วอดวายตายไปข้างหนึ่ง หรือแม้แม่กับลูก พ่อกับลูกก็สามารถที่จะกระทำได้ เมื่อเกิดความหน้ามืดตามัวโดยมีกิเลสกามเข้ามาก่อให้เกิดอารมณ์แล้ว ลืมความเป็นแม่ ลืมความเป็นลูกลืมความเป็นพ่อ เห็นความร้ายของสิ่งที่เรียกว่ากามไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรจะได้ศึกษาให้รู้จักมันให้ละเอียด ตลอดจนกระทั่งคอยสังเกตลักษณะอาการของมันให้ถ่องแท้ ในขณะที่บังเกิดขึ้นเพื่อจะได้พัฒนาสติให้สามารถควบคุมยับยั้งได้ทันท่วงทีไม่ถึงแก่เกิดการเสียหาย เพราะฉะนั้นอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะสังเกตได้ว่าล้วนแล้วแต่มีกามเป็นต้นเหตุ หรือแฝงเร้นอยู่ทั้งนั้นนะคะนอกจากนี้ เมื่อกิเลสกามเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ระงับยับยั้งไม่ได้ มันจะดึงจิตของบุคคลผู้นั้น ให้หล่นลงมาจากพฤติกรรมของความเป็นคน สู่ความเป็นสัตว์ อยากจะว่าอย่างนี้ เพราะสำหรับสัตว์นั้นมันจะทำอะไรก็โดยสัญชาตญาณอย่างเดียว แต่ท่านก็พูดกันว่าสำหรับมนุษย์เรานั้น เป็นสัตว์โลกที่สามารถพัฒนาได้ เพราะธรรมชาติได้ให้สมองให้สติปัญญาที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการพัฒนาแล้ว จึงได้เรียกว่าพัฒนาจากความเป็นคนสู่ความเป็นมนุษย์ แต่บางทีเมื่อกิเลสกามเข้าครอบงำจิต ก็จะสามารถดึงจิตของบุคคลผู้นั้น ให้หล่นลงจากพฤติการของความเป็นคน สู่ความเป็นสัตว์เรียกว่าการแสดงความรักการแสดงความใคร่อย่างอิสระเสรีแล้วก็บอกว่านี่แหละ คือความทันสมัยความทันต่อเหตุการณ์ อยากจะบอกว่าเป็นข้ออ้างมากกว่า เป็นข้ออ้างเพื่อจะสนองความต้องการตามสัญชาตญาณ เพราะความเป็นจริงแล้วแล้วก็มันหาใช่การชดเชยที่ถูกต้อง หรือการชดเชยอันสมควรไม่ แล้วก็ความรู้สึกและการกระทำที่มีกามเป็นเหตุ กระตุ้นอย่างนี้กำลังแพร่ระบาดทุกวงการ แล้วก็ทุกสังคม แล้วก็ทั่วโลก มองดูไปตามแผ่นโปสเตอร์ โฆษณา หรือแม้แต่ แผ่นป้ายเล็กๆ หรือแม้แต่ ถุงที่ใช้ห่อของใส่ของ ของบางร้านบางแห่ง ก็ล้วนแล้วแต่ใช้วัตถุกามเป็นสื่อหรือเป็นความหมาย เริ่มต้นตั้งแต่การนุ่งน้อยห่มน้อย จนกระทั่งไม่ต้องนุ่งอะไรเลย หรือมิฉะนั้นก็ยั่วใจให้ ยั่วยุยิ่งขึ้น ก็ใช้แบบที่วับวับแวมแวม ซึ่งเราจะพบใน หนังสือพิมพ์บ้าง ในแผ่นประกาศโฆษณาบ้าง ในโปสเตอร์ใหญ่ๆ ตามถนนหนทางบ้าง พอมองไปณที่ใด ที่จะไม่สอดแทรกสัญชาตญาณกระตุ้นกามเอาไว้หายากเต็มที ไม่ค่อยจะมีเลย นี่จึงแสดงถึงว่าในขณะนี้เรื่องของกาม ที่ในบางครั้งในบางสมัย มีการติดหรือตกเป็นทาสอย่างลับๆล่อๆ คืออย่างคอยระมัดระวัง มีความระมัดระวังอยู่บ้าง แต่บัดนี้ความระมัดระวังดูเหมือนจะไม่จำเป็น เพราะความละอายในเรื่องนี้ กำลังขาด กำลังลดลงไปทุกทีทุกที จนกระทั่งกำลังเป็นสิ่งเปิดเผย แล้วก็โปรดลองคิดดูเถอะว่า เป็นสิ่งที่สมควร เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ หรือเป็นสิ่งที่ทำลาย ทำลายความเจริญเติบโตของความเป็นคนสู่ความเป็นมนุษย์ ทำลายความเจริญงอกงามของจิตใจ ทำลายความเจริญงอกงามของสมองสติปัญญา ที่ควรจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในทางสร้างสรรค์แก่กิจการงานหรือกิจกรรม อันควรจะเป็นประโยชน์แก่สังคม แต่กลับมาใช้ทุ่มเทลงในสิ่งที่ดึงให้ไหลลงต่ำ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จึงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง น่าวิตกกังวล แล้วก็น่าจะระมัดระวัง ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพื่อรักษาความถูกต้องของวิถีแห่งการดำเนินชีวิตไว้ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ามนุษย์ มีหน้าที่ศึกษาให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากาม จนสามารถเปลื้องตนออกมาเสียจากอำนาจของสิ่งที่เรียกว่ากาม แล้วก็สามารถอยู่เหนือกามได้